มาค่ะมาดูจัดสุดสัปดาห์นี้ที่ทุกคนต่างเรียกร้องกันเข้ามาว่าโอ้โหอยากจะจัดสุดก่อนสิ้นปี แต่ละท่านไม่มีใครยอมใครเลยค่ะอย่างท่านนี้นะคะ พระจะองค์ใหญ่ไปไหนในรุ่นเท่าๆกันแถมยังมือเลี่ยมเลดหัวทองคำแบบกึ่งกำไลฝังเพชรแท้ไปแบบหนำใจพี่เขาเลยค่ะ กับจัดสร้อยคอน้ำหนักแบบ 5 บาทที่ห้อยทั้งหมด 3 องค์ ไม่ใช่สิห้อยได้ 4 องค์ 3 องค์หน้าและ 1 องค์หลังจัดสุดมากมากขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาใช้บริการที่ร้านของเราค่ะ แต่ท่านต่อไปค่ะสำหรับท่านที่อยากได้หัวมังกรมังกรขนาดน้ำหนัก 1 บาท 2 สลึงก็มีนะ แบบเชือกร่มในสไตล์แบบ 3 หูแบบนี้ ดูดีและเสริมต่อด้วยกิ๊บล็อกเสริมห่วงหลังฟินสุดๆไปเลยค่ะ เชือกล่มแบบนี้แหละใส่แล้วมั่นใจดี อีกลายหนึ่งที่ซอบอกได้เลยว่าเป็นงานสั่งทำที่หายากมากกับสไตล์สร้อยคอเกร็ดมังกรแบบตัน และท่านนี้ชอบสร้อยคอในสไตล์แบบหัวมังกรมัดซีลายที่บอกว่าเป็นผู้ดีผู้ดีมากๆน้ำหนัก 3 บาทกำลังดี ลายแน่นตันหรูหราดูดีมากๆ พร้อมกับเสริมกิ๊บล็อกตะกรุดด้านข้าง อลังการขนาดไหนนั่นหรอ เดี๋ยวไปชมกันค่ะสร้อยคอที่ซอขอแนะนำเลยสำหรับใครที่ชอบความเนี้ยบความกิ๊บนะคะ แนะนำลายนี้มัดซีค่ะ แล้วมาต่อด้วยสร้อยคอขนาดน้ำหนัก 5 บาทแบบหนามทุเรียน อลังการสุดๆค่ะ ไม่จบค่ะท่านต่อไปนะคะ จัดสร้อยคอขนาดน้ำหนักแบบ 5 บาท 5 บาทที่ห้อยได้ 3 องค์ สามารถห้อยพระในองค์โปรดของเราได้ทั้งหมดถึง 3 องค์ค่ะคือพระที่พี่เขาต้องการเลี่ยมกับทางร้านของเรานะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสร้อยคอแบบยาวๆที่สุดเลยยาวถึง 30 นิ้วไทยค่ะ ขอบพระคุณอีกเช่นกันค่ะ และท่านนี้ที่สอบอกเลยว่ารอคอยมานานสำหรับสร้อยคอขนาดห้อยได้ 3 องค์แบบเก๋ๆน้ำหนักแบบ 3 บาท ดูดีสุดๆเลยค่ะ ต่อด้วยกิ๊บล็อกเสริมตะกรุดด้านหลังแบบนี้ฟินไปอีก ดูดีต้อนรับปีใหม่ใครๆก็อยากจัดเต็มใช่ไหมคะแต่ก็มีของดีอยู่ในกรุแล้วก็ต้องเอาออกมาโชว์ให้หมดเลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบห้อยตะกรุดในเวแบบนี้ซอขอแนะนำนะคะ เปลี่ยนมาห้อยจากด้านหลังมาเป็นด้านหน้าแทน ร่องเยอะพิเศษถึงต้นคอเลยจ้า แล้วห้อยพระต่ออีกองค์หนึ่งก็เท่เหมือนกันนะ อุ๊ยแอบมีองค์เล็กๆกรุบกริบอยู่ด้านหลังด้วย งานปี่เซียะหยกแท้ก็เป็นแบบนี้ละค่ะ ใครๆก็ชอบอยากรับไปบูชา เสริมความเป็นมงคลความมั่งคั่งดูดซับตลอดปีตลอดชาติค่ะ จัดไปในราคาแบบเบามากๆพี่คนนี้ก็จัดเต็มอีกเซตใหญ่เลยค่ะ จะใส่ออกงานกลับบ้านทั้งทีต้องจัดเต็มเป็นคอลเลกชันแบบนี้ไปเลย คอลเลกชันเสือจากัวทั้งแหวนทั้งข้อมือและคอค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ และสำหรับงานสร้อยคอที่สามารถปรับเปลี่ยนใส่ได้นะคะ ในสไตล์แบบ 2 องค์หรือว่า 4 องค์นะคะ หน้าร้านก็มีให้เลือกเหมือนกันค่ะ เป็นสร้อยคอลายยอดนิยมก็คือลายเบนนั่นเอง ซึ่งทางร้านนะคะก็ทำมาตั้งแต่น้ำหนัก 2 บาท 3 บาท 4 บาท และ 5 บาท และ 10 บาทค่ะ ส่วนใครชอบไซส์แบบไม่ปกติคือ 8 บาท ก็มีให้เลือกถึง 9 องค์เลยนะคะ หน้าร้านตอนนี้แหม่แต่ละท่านนั้นไม่มีใครจัดเบาเลยนะคะ คลิปนี้สัปดาห์นี้จัดหนักกันทุกท่านสำหรับท่านนี้ 4 องค์ 3 องค์หน้าและ 1 องค์หลังใส่แบบเท่ๆฟินๆ ไม่เหมือนใครต้องมาจัดที่รักสิริ คลองหลวงปทุมธานีนะจ๊ะพระดีๆแบบนี้ต้องเอาออกมาโชว์ให้หมดค่ะ สวยเท่ในสไตล์แบบ hip hip ท่านนี้ก็เอานาคปรกไว้ด้านหลังนะคะ คอยปกป้องคุ้มครองค่ะ ส่วนลายหวายแบบตันๆ5 บาทก็มีเหมือนกันจ้าสำหรับคนชอบงานตันซอก็ขอแนะนำลายนี้เลยนะคะแถมเปิดบิลงานเลี่ยมด้วยต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการจัดสุดในสัปดาห์นี้แล้วปักหมุดมาใช้บริการที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานีหน้าตลาดสดไอยราหลังตลาดไทยค่ะ